สวัสดีตอนเย็นวันอาทิตย์ครับทุกคน วันนี้พรีเมียร์ลีกยังมีเตะกันถึง 5 คู่เลยนะครับ แล้วก็มีเกมที่น่าดูทั้งอาร์เซนอลที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอย่าลืมว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกในพรีเมียร์ณตอนนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเมื่อคืนนี้ที่เราเสมอกับเชลซี1-1นะครับ เป็นวันที่ดราม่าสุดๆ สปิริตของทีมไม่ยอมแพ้ บอลคนละครึ่ง นะครับ ถ้าใครดูแค่ครึ่งแรกก็อาจจะบอกว่านัดนี้แมนยูไนเต็ดสมควรเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเราดูทั้งเกมฟุตบอลมันคือ a game of two half นะ ก็ไม่สามารถพูดได้เพราะเชลซีครึ่งหลังดีกว่าแมนยูไนเต็ดจริงๆ มีประเด็นเรื่องราฟาเอลวารานเจ็บ กาเซเมโร่ยิงประตูแรกได้ แล้วการไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำให้ 2 ตำนานอย่างแกรี่เนวิลแล้วก็รอยคีนเนี่ยซัดกันแล้วนะครับ โอ้โห เถียงกันแบบ เอาเป็นเอาตายอ่ะ อย่างกระดาพ่อล่อแม่กันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน แล้วใครสมควรเป็น Man of the Match นะครับ รวมถึงผมว่าจังหวะที่คาเซเมโร่โหม่งเนี่ย เกป้ามันเหนียวมากแล้วนะ แต่มีผู้รักษาประตูอยู่คนหนึ่งครับ ไปวิจารณ์เขาว่าจริงๆแล้วเกปาอาริซาบาลากาควรจะปักบอลออก เสาไปได้ผมก็แบบค่อนข้างแปลกใจเหมือนกัน นะครับ รวมถึงแกรมพอตเตอร์ที่เปลี่ยน แผนกลางคันตอนแรกเล่นระบบหลัง 3 แล้วส่งโควาซิชลงมาในนาทีที่ 36 มันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องครับ ผมย้ำคุณผู้ชมก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ ที่ ร่วมเดินทางไปกับผมที่ประเทศอังกฤษ กำลังจะร่วมเดินทางนะครับ ก็คือ 29 เมษายนที่เราวางแผนกันไว้ก็คือจะไปดูแมนยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ ตอนนี้นะครับ เต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 2 วันกว่าที่เราเปิดให้ จองมัดจำกัน ตอนที่เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ 25 ท่าน หลายคนก็ยังส่งเข้ามาขอร้องบอกว่าอยากไปด้วยเพิ่งจะ เตรียมเงินได้ ผมเข้าใจนะครับ พอดีประกาศอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันปลายเดือนซะหน่อย นะครับ เดี๋ยววันที่1เนี่ยมันจะมีการมัดจำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้คุยกับคุณจอร์จเจ้าของบริษัทDream Destination Tour เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จริงๆผมได้ตอบไลน์ไปหาหลายๆท่าน แก้ไขปัญหาให้ไปแล้วก็คือใครที่อยากไปจริงๆนะครับ เราจะเปิด บัสที่ 2 ให้นะครับ คือรถบัสรถโค้ชคันหนึ่งมานั่งได้ 25 28 ถึง 30 คน แล้วแต่ความใหญ่ของบัส แล้วก็ต้องวางของวางน้ำวางอะไรกันอีก เพราะฉะนั้นบัสแรกเนี่ยเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จ่ายค่าส่วนต่างไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วข่าวดีนะตอนนี้ก็คือ ผมกับคุณจอร์จนะครับ นอกเหนือเราให้นั่ง long rover ก็คือ ฝั่งที่แบบหันซ้ายหันขวาไม่ใช่นั่งหลังโกแล้วนะครับ เรายังได้จองที่นั่งเป็น Central Long Rover ครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรานั่งฝั่งที่หันซ้ายหันขวา บางทีมันอาจจะไปอยู่มุมธงอาจจะไปอยู่แบบเอียงขวา นึกออกไหมเอียงซ้ายแต่มันจะมีอีกราคาหนึ่งครับเพิ่มตังมาเพื่อให้นั่งระหว่างกลางกลางมันอาจจะไม่กลางแบบโอ้โหจุดกลางสนามแบบนี้เลยมันอาจจะแบบเหลื่อมไปซ้ายเหลื่อมไปขวาแต่มันคือ Central Long Lower ผมจ่ายตังค์พิเศษเพิ่มให้ไปแล้วเพราะฉะนั้นครับบัสที่2นะครับเราจะเปิดแบบนี้แล้วกันครับ26เห็นคุณจอร์จบอกเปิดได้แค่20ท่านสุดท้าย แต่ราคา ต้องช่วยผมออกหน่อยครับคือราคาไอ้ 99,999 บาทเนี่ยอันนี้คือผมเปิดเพื่ออยากช่วยคนที่ยังไม่เคยไปโอลด์ทราฟฟอร์ดผมยังไม่รู้เลยนะ25คนที่จองมาเนี่ยมันมีคนที่ไปครั้งที่2หรือยังนะครับเราก็แบบไม่อยากไปถามขนาดนั้นแต่ว่าเป้าหมายจริงๆอยากให้คนที่ยังไม่เคยไปจริงๆเพราะว่าผมมาออกตังค์ให้ส่วนต่าง เพราะฉะนั้นครับบัสที่2เนี่ยไม่เป็นไรครับใครที่ไปมา5รอบแล้วไปมา6รอบเป็น10รอบแล้วอยากจะไปได้เลยครับยินดีแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราต้องขอเพิ่มราคา มาอีกอย่างน้อย 5,000 บาท นะครับคือเพิ่ม 5,000 นะฮะไม่ได้เพิ่ม 50,000 นะครับเพราะฉะนั้นครับราคาทัวร์จาก 99,999 มันจะเหลือมันจะเพิ่มไปเป็น 105,000 บาท แค่นี้เองครับ 105,000 บาทคุณไปดูทัวร์อื่นได้เลยครับเขาขายกัน 180,000 170,000 150,000 เต็มที่นะผมว่า 140,000 ตรงนี้เริ่มทำไม่ได้แล้วนะครับเอาแบบนี้นะครับบัตรที่2นะครับถ้าใครสนใจนะครับมัดจำได้เลยที่ไลน์ ป๊อป วีระพลตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ทัวร์บริการช่วยผมหน่อยเพราะไม่งั้น 99,999 เนี่ยผม ออกชักเนื้อไป25คนแล้ว24คนรวมผมเป็น25นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้20คนสุดท้ายเนี่ย รถบัสคันที่2เนี่ยนะครับ เราขอเป็น 105,000 บาท คุณจะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งที่3ครั้งที่4ไม่ติดครับไปได้เลยเพราะอันนี้ถ้าเพิ่มมาอีก 5,000 บาทอย่างน้อยๆก็ช่วยผมได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นใครอยากไปนะครับเราจะไป ดูแมนยูเจอแอสตันวิลล่านะครับแล้วเวลาผมไปนั่งดูปฏิทินเนี่ยผมไม่แน่ใจหลายคนเป็นหรือเปล่าผมยังคงพกปฏิทินอยู่นะ ผมนั่งดูปฏิทิน เฮ้ยมันโอเคมากเลยเพราะว่าคุณลางานแค่2วันเองครับเพราะ29 30 30 30แล้วก็1เนี่ยมันติดวันแรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะลางานแค่2วันเท่านั้นเอง3วันเป็นวันหยุด นะครับอีกวันหนึ่งคือบินตอนเย็นเพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีครับไม่ต้องลางานยาวนะครับใครสนใจนะครับไลน์มาหาได้เลยแล้วที่นั่งย้ำว่าเป็น Central Long Over คือระหว่างกึ่งกลางสนามแต่ว่าจะไปซ้ายไปขวานิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันเพราะอันนี้มันจองขนาดนั้นไม่ได้นะครับใครสนใจไลน์มาได้เลยนะครับมัดจำ 25,000 บาท ขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนใจทริปครั้งนี้ที่ผมจะจัดในปีหน้าครับ ตอนก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมเคยทำนายเอาไว้นะครับว่าทางเอริกเทนฮากจะส่งเฟร็ดกับคาเซเมโร่ลงสนามสุดท้ายแล้วเอริกเซนฟิตทัน นะครับแล้วก็จับคู่กับกาเซทันทีส่วนตัวบนเนี่ยเป็นซานโชบรูโน่อันโทนีแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคัสแรชฟอร์ดในขณะที่เชลซีเนี่ยไม่มีปัญหาเขาเล่นหลัง3อยู่แล้วโดยที่ ที่ต้องลุ้นเนี่ยมันคือข้างหน้าครับว่าเขาจะใช้อาร์มันโด โบโรยาหรือว่าจะใช้โอบาสุดท้ายก็ใช้โอบาเมยังเล่นกับสเตอร์ลิงแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ พอเริ่มเกมไปเนี่ยโดยเฉพาะช่วงต้นต้องยอมรับเลยว่าแมนยูไนเต็ดมาดีจริงๆนะครับต่อบอลกันด้วยความมั่นใจแล้วก็เล่นในแดนของเชลซีได้เยอะมากๆครองบอลทีนี่แบบโห 70-80% แบบนี้เลยนะครับในช่วงแบบ5นาที10นาที15นาทีเอาตรงๆถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านคือเชลซีหาบอลไม่เจออะโง่โหไม่ขึ้นเลย ขณะเกปาเซตบอลมาก็โดนตัดแดนบอลค่อนข้างไวและอีริกเซนออกบอลเนี่ยโหมันก็ต้องยอมรับนะครับว่า เขาไม่ต้องครองบอลอยู่กับตัวนายจริงๆอะได้บอลไปปุ๊บเนี่ยคือนักเตะระดับนี้เนี่ยมันจริงๆเลยนะแบบ ก่อนที่เพื่อนจะจ่ายมาครึ่งทางเขาคงมอง เหลี่ยมไว้แล้วว่าเขาจะให้ตรงไหนอะจุดตกเขาจะคือตรงไหนพอมาปุ๊บมันให้เลยพอให้รู้สึกเพื่อนหลุดทันทีเลยนะต้องยอมรับว่าตรงนี้มันก็เป็นจุดที่อีริกเซนเก่งจริงๆนะครับทีเนี้ยพอ เล่นไปเล่นมาเชลซีสู้ไม่ได้ครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ แกมพอตเตอร์เปลี่ยนแผนหรือว่าเปลี่ยน system tactic กลางคันเลยครับนาที36ถอดคูคูเรย่าออกเลยและก็ส่ง ทางฝั่งของมาเตโอโคสิลงมาคุมแดนกลางเพราะว่ากลางเนี่ยสู้แมนยูไม่ได้มิดฟิลด์นี่คือหาบอลไม่เจอ นะครับกลับมาเล่นหลังสี่ ซึ่งเอาจริงๆนะครับดูเหมือนว่าโอเคก้าวพลาดแล้วก็เปลี่ยนทัพ แต่ในแมตช์ใหญ่เนี่ยบางกุนซือเขาไม่กล้าทำนะผมใช้คำว่าไม่กล้าทำเลยก็คือคิดได้ว่าเฮ้ยแผนเนี่ยมันออกมาแล้วมันผิดพลาดนะ มันเป็นรองคู่แข่งแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบิ๊กแมตช์ไม่กล้าขยับครับกลัวเสียหน้าบางทีก็อาจจะ โยกนักเตะที่มีอยู่เนี่ยเอามาสลับตำแหน่งสับเปลี่ยนกันดูแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าแกรมพอตเตอร์ก็ค่อนข้าง หัวสมัยใหม่นะครับไม่ได้เขินอะไรกับการวางแท็กติกลงไปลบแล้วพลาดอ่ะ ก็เปลี่ยนทันทีเลยนะครับแล้วมันก็ส่งผลจริงๆเพราะว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยพอโควาซิชลงมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเชลซีมาดีขึ้น หลังจากที่พักครึ่งนะคือเขาเริ่มดีขึ้นก่อนจบครึ่งแรกอยู่แล้วแม้ว่าโอกาสของแมนยูไนเต็ดจะมีทั้งก่อนหน้านี้ก็คือลุคชอ ทั้งมาคัตแรชฟอร์ดนะครับที่จังหวะจับแล้วก็ยิงติดเซฟเกปา รอยคีนในอยู่ในสกายสปอร์ตลูกนี้เป็นโรนัลโดเข้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาฟังรอยคีนพูดโอ้แล้วจะรู้สุดยอด คลิปวันนี้ฟังได้ทั้งFC โรนัลโดหรือไม่ก็เป็นตัวแอนตี้ CR7 ก็ยังฟังได้เพราะว่ามันทะเลาะกันหนักมากเลยสองตำนาน นะครับทีเนี้ยพอโอกาสแอนโทนียิงด้วยขวานะครับซึ่งรอยคิงก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะ มันเป็นเท้าไม่ถนัดแต่เงี้ยก็ควรจะเข้ากรอบนะครับครึ่งเวลาหลังเริ่มมาแมนยูเนี่ยเป็นรองแหละเชลซีครองบอลมากกว่า อย่างเห็นได้ชัดด้วยความเป็นเจ้าบ้านออกบอลเร็วเมสันเมาส์เริ่มมีบทบาทแมนยูเต็ดเริ่มเพลี่ยงพล้ำไปเรื่อยๆจนเทนฮากเห็นว่าไม่ได้แล้วก็ส่งเฟร็ดลงมา ถอดทางฝั่งของซานโชออกที่บทบาทไม่มี ซานโชทั้งที่จริงๆแล้วนะครับในเกมเนี้ยลุคชอเล่นดีมากนะครับไม่ได้ว่าเล่นดีตอน assist ให้คาเซเมโร่โหม่งแต่เล่นดีทั้งเกมเลย แล้วถ้าหากถามว่าแบ็กซ้ายของแมนยูที่ดีที่สุดถ้าหากซานโชเล่นซ้ายนะครับแล้วแบ็กช่วยเขาเนี่ย เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น เตเลส ที่ย้ายออกไปยืมตัวไปสเปนเนี่ยแล้วก็มาเลเซียทุกคนไม่สามารถสู้ลุคชอได้เลยเพราะลุคชอเป็นคนเติมเกมฉลาดอยู่แล้ว overlap ให้หลายลูกมากแต่ถ้าหากยังเล่นกับชอไม่ได้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับว่าซานโชจะเป็นยังไงต่อไปก็โดนถอดออกเฟร็ดลงมาแต่ที่ถ้าพอลงมาเสร็จเนี่ยมันแก้ไม่ได้ว่าทางซ้ายจะให้ใครเล่น ก็เลยโยกบรูโน่ไปเล่นทางซ้ายแล้วเอาอีริกเซนน่ะมาเป็น playmaker แทนตรงกลางเฟร็ดกลับไปจับคู่กับคาเซเมโร่ไม่ได้เลยฮะคำว่าไม่ได้เลยคือบรูโน่เนี่ยเคยโดนจับไปเล่นทางซ้ายในยุคของราฟ รังนิกแล้วก็ไม่มีบทบาท เพื่อนหาบรูโน่ไม่เจอผมใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอีริกเซนหันหลังให้โกเล่นไม่เก่งเท่าบรูโน่ครับอย่างผมต้องพูดแบบนี้บรูโน่เนี่ยเป็น step เดียวกับเอเดนอาซาคือเป็นคนพลิกแพลงเก่ง อาซาสมัยก่อนตอนอยู่เชลซีคุณจำได้เขาเทพมากเพราะเวลาเขาจี้ใส่กองหลัง อังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกทุกคนมันพรวดพอพรวดเสร็จอาซามันเข้าเท้าวันล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกขวาล็อกซ้ายหลุดหมดเลยแต่ในลาลิก้าสเปนอาซาเวลามันจะเลี้ยงกองหลังสเปนมันไม่เข้าบอลฮะมันยืนรออาซาไปไม่เป็นเช่นเดียวกับบรูโน่ครับบรูโน่สมมติโกอยู่ข้างหลัง นะครับเขาเป็น playmaker เพื่อนมันจ่ายบอลมามีตัวประกบเข้ามาแล้วบรูโน่มันปาดแล้วมันหนีตัวประกบคือมันเป็นคนที่คล่องแบบนี้มากพออีเอ็กเซนเป็นเล่นสู้ไม่ได้เพื่อนหาไม่เจอสุดท้ายก็ต้องพยายามจ่ายบอลให้บรูโน่แมนยูก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิมเฟร็ดลงมาก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรนะครับจนดูแล้วเนี่ยเขามองว่าเกมเริ่ม power ตกลงแล้วก็ส่งแม็กโทมิเน่ลงมาเลยนะครับแล้วก็ถอดอีริกเซนมาแต่กลายเป็นระเบิดเวลาครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันพังจากจุดโทษของเขาเลยครับคือตอนที่ประกบอยู่ผมเห็นแล้วไอ้โบรย่าพยายามผลักอกซึ่งผมว่าเอาและผลักอกถูกคนด้วยมันมาแล้วมันก็โมโหพอโมโหเสร็จปุ๊บก็ไปโอบเขาแบบที่ไม่เล่นบอลไงซึ่งมันทำอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำอยู่ประจำกับการที่แบบเล่นแบบ obstruction น่ะ ไม่ได้แบบบอลปุ๊บแต่คือเข้าใจไหมไอ้ปกติเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษหรือว่านอกกรอบที่มันไปโอบชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยความตัวใหญ่ของมันเนี่ย บอลอาจจะเลยข้ามหัวมันไปผู้ตัดสินไม่ได้สนใจไง แต่นี่บอลคือเลยมันเป็นคนโหม่งออกด้วยมันเป็นคนสะบัดออกไปแย่งคาเซเมโร่โหม่งเท่ากับว่า1มึงเป็นตัวสกัด2ไปโอบไหล่ไปโอบท้องเขาจุดโทษเลยครับ ลูกนี้เนี่ยทุกคนก็รู้หมดอะถ้าใครอยู่ ในกรอบเขตโทษก็เห็นหมดแล้วว่า ยังไงมันก็เสียจุดโทษอยู่แล้วไม่ต้องไปดู VAR สุดท้ายผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็บอก VAR เช็คแล้วก็ยังให้เป็น penalty kick อยู่ดี แต่ผมชอบตอนยิงจุดโทษนะ ที่แต่ละคนเนี่ยมาช่วยกันเบรกมาช่วยกันทำลายจังหวะของจอร์จินโญ่แม้กระทั่งบรูโน่เนี่ยก็รักษาสิทธิ์ในแบบที่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็มากระซิบ DKR ใหญ่เลย กระซิบไปเถอะไอ้ DKR มันเซฟไม่ได้หรอก <laughs> มันเซฟจุดโทษไม่เป็นนะครับสุดท้ายก็โดนนำอยู่ดีไอตอนโดนนำเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าน่าเสียดายนะถ้าหากเราจะแพ้เป็นนัดที่4ของฤดูกาลแต่สุดท้ายเราก็สู้กลับมาได้นะครับต้องยอมรับว่าลูกนั้นลุคชอว์โยนดีมากนะครับแล้วร้อยทั้งร้อยครับถ้าคนโหม่งไม่ใช่คาเซเมโร่ครับเป็นไอคนข้างหลังอย่างแม็กโทมิเน่มันโหม่งเบากว่านี้แน่นอนคาเซเมโร่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่มาดริดแล้วนะครับเขาก็มีโอกาสได้โหม่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นอะไรมากเพราะว่าบอลสเปนไม่ได้โยนขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอมาอยู่แมนยูไนเต็ดเนี่ยตั้งแต่นัดเจอเอเวอร์ตันที่โหม่งออกนิดเดียวแล้วก็มีนัดเจอนิวคาสเซิลใช่ไหมที่แบบพุ่งไปโหม่งแล้วเกือบเข้าเนี่ยเป็นคนโหม่งเก่งแล้วโหม่งแรง กล้ามเนื้อมันคอมันแน่นมากเลยนะครับและได้โหม่งสุดยอดมากเลยนะครับซึ่งขนาดนี้เกปามันยังปัดได้และเกือบออกอ่ะ ชนิดที่ต้องบอกเลยว่าถ้าหากไม่มี goal line เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ประตูนะครับเพราะมันข้ามเส้นนิดเดียวเองใช้ตามนุษย์เนี่ยพลาดแน่นอนนะครับแต่นี่พอนาฬิกาผู้ตัดสินสั่นก็แน่นอนเป็นประตูแล้วนะครับ ซึ่งในมุมมองผมนะครับเกป้าเนี่ยมันเทพมากมันรักษา clean sheet มา5เกมติดอย่างเมื่อคืนเซฟไอ้ลูกตัวดวลตัวต่อตัวที่เขาเก่งมากนะครับอย่างแรดฟอร์ดเนี่ยโอเคแม้ว่าจังหวะหลุดเดี่ยวแรดฟอร์ดเนี่ยมันยังจับบอลแรกกระฉอกมันยัง first touch ไม่สมบูรณ์แบบแต่เกปาเป็นคนที่ดวลตัวต่อตัวครับ one against one เก่งมากนะครับผมยังมองเลยว่าเฮ้ยฟอร์มแบบเนี้ย โอเคแม้ว่าสเปน จะไว้ใจอูไนซิมอน นะครับแต่เขาต้องติดเป็น1ใน3ของโก ทีมชาติไปเล่นบอลโลกนะฟอร์มเยี่ยมขนาดนี้แล้วเอาตรงเลยมีโอกาสเป็นมือหนึ่งได้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าเอลิเก้มองยังไง อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าผมจะมองแบบนี้แต่ว่าทิมฮาวเวิร์ดฮะคุณผู้ชมจำทิมฮาวเวิร์ดได้ไหมครับ อดีตโกของแมนยูไนเต็ดยุคปี 2003 หลังจากฟาเบียนบักเตสอะโกอเมริกาที่ไปอยู่กับเอเวอร์ตันหลังจากนั้นนะครับออกมาวิจารณ์นะครับแกก็อยู่ในสตูดิโอของ NBC สหรัฐอเมริกาแกบอกว่า เอาจริงๆลูกเนี้ย เขามองว่าเกปาน่าจะปัดออกได้เหตุผลเพราะว่าพุ่งไปแล้วบอลมันโดนเต็มมือแล้วน่าจะปัดแล้วออกไปเลยได้น่าเสียดายที่ โดนมือแล้วยังเข้าอะไรแบบเนี้ย คือเขามองว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งโหในมุมมองผมในอานาโกเขาองค์มองกันนะ คือเกปาไม่ได้เป็นคนที่ตัวสูงขนาดนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกปาสูงเกินเมตร88ป่ะนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน คือถ้าไม่ใช่โกตัวแบบเมตร93ขึ้นไปเนี่ยลูกนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมครับพอเวลาอย่างกาเซเมโร่มาโหม่งเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถใช้มือขวาได้นะครับมือขวามันยืดไม่ถึงนะครับเขาต้องใช้มือซ้ายเนี่ยโค้งไปปรับเพื่อจะให้มันได้นิดนึงโค้ชชัยยงขำเปี่ยมเคยบอกครับก็คือสมมติ เวลาเราพุ่งเนี่ยพุ่งมือเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยฝั่งที่เรายืนเนี่ยมันจะได้แค่นี้แต่ถ้าเรายืดไปอย่างเงี้ยมันจะได้อีกคืบหนึ่ง ซึ่งสุดแล้ว นะครับผมขอดูกันว่าเกปามสูงเท่าไหร่ผมจำได้ว่าเมตร88ป่ะวะ คือโกมคือรูปร่างดีแล้วแต่ไม่ได้สูงขนาดนั้นอะ ไม่ได้สูงแบบ ฟาดาซาอะไรแบบนั้นอะ มาดูกันนะ น่าจะเมตรไม่เกินเมตร90แน่ๆมันก็เลยปัดไม่ออกซึ่งไม่แน่ใจคุณผู้ชมมองอย่างไรว่า คือมันเหนียวมากๆโดยเฉพาะในเกมเจอแอสตันวิลล่าที่มันพุ่งปัดข้างคาเนี่ยผมว่ามันโคตรเหลือเชื่อเลย เกปาสูงเมตร89ครับเห็นไหมต้องเมตร93เข้าไปลูกนั้นถึงจะปัดออกมันคือมันเต็มมือแล้ว นะครับอ่ะใครที่ดูอยู่แล้วเป็นโกก็ขอความเห็นหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ก็จบไปเสมอไป1-1นะครับหลังเกมเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา นะครับประเด็นใหญ่ก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดว่าสุดท้ายแล้วควรจะมีเขาอยู่ในทีมต่อไปหรือไม่ นะครับมีหลายคนที่ให้ความเห็นค่อนข้างดีไปที่ยาฟสตัมก่อนแล้วกันเมื่อวานนี้ในสตูดิโอพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นยาฟสตัมโซล่าของเชลซีแล้วก็พอสโกนะครับซึ่งสตัมก็เห็นใจราฟาเอลวารานนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ นะครับวารานนี่คือเจ็บแล้วแบบ ตอนแรกนึกก็เจ็บ hamstring สุดท้ายอาจจะเป็นที่เข่านะครับที่ดูนะตอนนี้อยู่แล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะพลาดบอลโลกแน่ๆเพราะเหลืออีกไม่ถึง1เดือนแล้วนะครับคือบอลโลกบอลทัวร์นาเมนต์มาอยู่กลางซีซั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงสมมุติว่าถ้าเราตีต่างเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนพฤษภาคมก่อนบอลโลกจะเตะสักเดือนครึ่งเนี้ยมันยังมีโอกาสหายทันไงแต่ได้อย่างเดียโก้โชต้าเจ็บเดือนเดียวแต่ไม่ทันแล้วไง ใช่ไหมครับวารานก็ร้องไห้เลยก็น่าสงสารนะครับยับสตังก็บอกว่าเห็นใจมากเลยครับเพื่อนๆก็แซวในสตูดิโออ๋อเป็นเพราะว่าเป็นเซนเตอร์เหมือนกันใช่ไหมสตังบอกไม่ใช่คือนักเตะมันรู้อะว่ามันน่าจะไม่ไหวแน่ๆอาการเนี้ยเขาประเมินอาการได้ แต่ถ้ามองในมุมแมนยูไนเต็ดนะครับก็ต้องยอมรับว่าคือเรารู้อยู่แล้วครับว่าวารานเขาเจ็บบ่อยอะฮะด้วยhistory ของเขาอะครับคือโดนยิงบอลอัดข้อเท้าพลิกก็เจ็บอย่างลูกเนี้ยก็เจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้เลยนะถ้าเราพูดจริงๆนะครับเพราะลินเดเลิฟคงยืนระยะไม่ได้ก็อาจจะต้องมาลองดูว่าแม็กไกวร์มายืนทางขวาจับคู่กับลิซันโดมันจะเป็นยังไง นะครับเพราะว่าวารานเราก็เห็นกันอยู่ว่าแม้ว่าปีนี้เขาอาจจะเจ็บน้อยแต่ก็ยังเจ็บไป3ครั้งแล้วนะครับก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับส่วนประเด็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็มีหลากหลายความคิดเห็นเอาพอสโกแล้วกันนะครับพอสโกก็บอกว่าโรนัลโดต้องยอมรับกับการเล่น20นาทีในเกมใหญ่แค่นั้น ส่วนในเกมเล็กๆอย่างเช่น เจอกับคู่แข่ง อย่างยูโรปาลีก
Apart from Sam refused to go on because
เขาก็จะได้ลงสนามเองนะครับเป็นสิ่งที่โรนัลโดไม่มีทางเลือกอันนี้คือในมุมมองพอสโก
as a substitute, left out the team.
แต่ว่าสโกก็มอง ว่าเนี่ยคนนี้นะฮะใครอยากได้ผ้าพันคอก็เหลือน้อยแล้วนะ
He wanted to start, he wanted
ครับไลน์มาหาได้เลยอ่ะใบขึ้นมานะ
You look at whatever, you look and then you think
ผ้าพันคอ
going up
ยังเหลือ4คนนะครับก็ คือ
half an hour, half an hour to change the game.
สโกชไมเคิ ลนะครับ
Like happened at City a few weeks ago when the manager said it was disrespectful to bring him on.
แล้วก็เอริกเทนฮาก
That was a time when I thought,
คริสเตียนเอ ริกเซน 4อันถ้าใครสนใจ
yeah, it's like Cristiano, I come on, I change this game.
pop up ขึ้นมาก็สแกน QR Code ซื้อ ได้เลยน้องรอตอบอยู่
But his manager didn't think so.
นะครับ
So it got to the last 2 minutes
พอสโกก็บอก โรนัลโดก็ยังเป็น best finisher in Man United อยู่นะเป็นคนที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดนะทุกคนก็
and it's not a substitute
คือยังตัดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าแรชฟอร์ดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมาซิยาก็ยังเจ็บอยู่แต่สโกบอกโรนัลโดก็ต้องยอมรับในการที่เป็นตัวสำรองเวลาเจอกับ big team เท่านั้นเองนะครับทีนี้รอยคีนกับแกรี่เนวิลฮะ คือเอาตรงๆเราพูดตรงๆเลยมันเป็นสคริปต์ แกรี่เนวิลทะเลาะกับคาราเกอร์รอยคีนเถียงกับไมก้าริชาร์ด ทะเลาะกับ เจมี่เลดแนปอย่างเงี้ยมันคือสคริปต์จริงๆมันคือเขาแค่ไปคุยว่าเฮ้ยเรื่องโรนัลโดนะคีน คือแต่เขาไม่ได้แบบโหมีสคริปต์เป็นปึกให้เลยว่ารอยคีนเองต้องเป็นคนที่เข้าข้างโรนัลโดไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นธรรมชาติของเขา ความคิดเห็นใครความคิดเห็นมันคุณไม่สามารถที่จะไปเอาเงินแล้วไปบอกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ไม่ได้ฮะแต่คือสคริปต์ความหมายคือโปรดิวเซอร์มันก็เตรียมไงว่าไหนๆไอ้แกรี่วิจารณ์โรนัลโดอยู่แล้วส่วนรอยคีนก็เข้าข้าง CR7 อยู่แล้ว ใส่เลยธรรมชาติเลยเอาเลยด่ากันเต็มที่เลยคือเขาปล่อยนะครับรอยคีนก็ด่าเอริกเทนฮากเยอะมากเลยครับบอกว่าเขา ทำให้โรนัลโดผิดหวัง รอยคีนบอกเทนฮากไปผิดทำให้โรนัลโดผิดหวังคุณเอาเขาลง 2-3 นาทีผมเราไม่เข้าใจนะไอ้พวกนักข่าวที่ไม่นั่งถามว่าเอ้าโรนัลโดลงสนามปฏิเสธเหรอไม่ยอมลงเป็นตัวสำรองเหรอคุณต้องถามกลับไปว่า แล้วเมื่อไหร่นาทีไหนเทนฮากจะเอาโรนัลโดลง 2-3 นาทีให้มันลงทำไมนะครับรอยคีนก็ด่าเละเลย นะครับคนคนนี้ยังคงเป็นดาวซันโว ทั้งที่อยู่ในทีมที่เป็นแบดยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วก็ยังเป็นดาวซันโวอยู่ นะครับแกรี่เนวิลบอกว่าคีน เทนฮาก no choice นะ ไม่มีทางเลือกเลยนะคุณไม่สามารถที่จะเดินออกไปจากสนามก่อนเกมจบแบบนั้นได้ และเอาตรงๆคือไม่ใช่ครั้งแรกที่โรนัลโดทำเขาทำครั้งที่2แล้วเพราะฉะนั้นจะทำยังไงได้ก็ต้องแบนไม่ใช่เหรอรอยคีนคุณไม่เห็นด้วยกับการแบนรอยคีนผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่า คือมันจัดการไม่ดีพอคุณจัดการนักเตะในทีมไม่ดีพอนะครับ แกรี่ก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ก่อนหน้านี้ตอนคริสเตียโนโรนัลโดฮอตเนี่ย คนเป็นร้อยคน นั่งเป็นตัวสำรอง นั่งอยู่ที่บ้านดูโรนัลโดลงไปเล่นในสนาม มาในนาทีนี้โรนัลโดต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเดิมอีกแล้วเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เขาต้องนั่งดูคนอื่น ลงสนามบ้าง แล้วต้องนั่งจนจบเกมด้วยเสร็จแล้วก็เข้าไปในห้องแต่งตัวเป็นรุ่นพี่ที่ดีคุยกับ manager ให้กำลังใจรุ่นน้องมันเป็นสิ่งที่ต้องทำหรือไม่ นะครับก็ด่ากันไปค่อนข้างเยอะเลยจริงๆมันยาวกว่านี้เยอะมาก นะครับแล้วก็ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ค่อนข้างจะเข้าข้างทางฝั่งของแกรี่เนวิลมากกว่านะครับคือโรนัลโดไม่ยอมรับการเป็นตัวสำรองไงรอยคิงจะให้ทำยังไงนะรอยคิงก็บอกว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องพยายาม จัดการให้ได้คุณ ลองคิดดูสิก็เขาก็โดนแบนแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวก็ต้องให้กลับมาลงสนามนะเคลียร์ได้หรือเปล่าโรนัลโดอาจจะหมดใจไปแล้วก็ได้นะครับ คีนก็ยังบอกแกรี่เนวิลว่าแล้วก่อนหน้านี้นักเตะของแมนยูไนเต็ดไม่เคยโดนแบนเหรอนะ คาโนน่าไปกระโดดถีบเขาก็โดนแบนไอ ลิโอเฟอร์ดินานด์ลืมไปตรวจโดปก็โดนแบนพอสโกเคยไม่ยอมเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดโดนแบนเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นโรนัลโดก็ โดนทำโทษไปแล้วหลังจากนี้ก็ต้องให้โอกาสเขา นะครับแกรี่เนวิลบอกว่าเอาตรงๆนะตอนนี้ถ้าถามเขานะแมนยูเล่นดีกว่าเมื่อไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะ วายคินเห็นด้วยหรือเปล่านะครับคินบอกไม่เห็นด้วยนะครับ แกรี่บอกว่าเอาตรงๆเลยนะถ้าโรนัลโดออกจากทีมไปได้เนี่ยผมอยากให้ออกไปสัปดาห์หน้าเลย <laughs> รุนแรงเลยนะคินก็บอกออกได้เหรอมีสัญญาอยู่ออกได้ยังไงนะครับแกบอกออกไปได้เลยในสัปดาห์หน้า นะครับไม่ต้องมาอยู่แล้วนะครับคือตัวเลขอะไรสถิติเนี่ยดีกว่า คินก็บอกเอ้ยจริงๆแล้วโรนัลโดเนี่ยเขายิงทุกๆ2เกมนะ ฮัสเซแบงค์บอกไม่จริงไม่ใช่นะฮะก็เถียงกัน ยับเยินเลยแล้วกันนะเอาประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเถียงกันยาวนานมากๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดูแล้วกันว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราเจอเชอริฟแล้วก็ไปเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ด เล่นอีก3เกมก่อนไปฟุตบอลโลกนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแล้วกันว่า ใครได้คะแนนความสามารถเป็นอย่างไรกันบ้างช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับย้ำเลยนะฮะว่าทริปที่ไปโอลด์แทรฟฟอร์ด บัสแรกเต็มไปหมดแล้ว25คน นะครับผมก็ออกส่วนต่างให้เยอะแล้วเราก็ได้ตั๋วแบบ Central Long Rover ก็คือนั่งดูแทบจะกลางสนามเลยอาจจะแบบตรงนี้เป็นกลางสนามหรือว่าอาจจะนั่งดูตรงนี้หรือว่าตรงนี้หรือว่าตรงนี้หรือตรงนี้เนี่ยก็คือบริเวณเนี้ยเลยนะครับไม่มุมธงแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจัดเต็ม เจ้าสัว คุณจอร์จจัดให้อย่างยอดเยี่ยมมากบริษัททีม Destination Tour นะครับเพราะฉะนั้นครับเราเปิดบัสที่2นะฮะแต่ว่าย้ำเลยว่าบัสที่2เนี่ยเราจะไม่ขอออกส่วนต่างนะครับเราขอคุณผู้ชมเพิ่มอีก 5,000 บาทจาก 99,999 บาทเป็น 150,000 บาทเพิ่มอีก 5,000 บาทเท่านั้นเองก็ถือว่าไม่มีใครเคยทำนะครับผมย้ำเลยว่า เราสานฝันทริปเป็นทริปสานฝันให้คนไปโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกแต่ว่าบัสที่2เนี่ยเพิ่มมา 5,000 บาทไม่ซีเรียสแล้วเพราะผมไม่ได้ออกเองไม่ได้ออกให้ ใครจะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่5ครั้งที่10เชิญเลยครับแล้วเราไปด้วยกันแต่ย้ำว่าเราจะนอนโรงแรมที่แมนเชสเตอร์อย่างเดียวไม่ไปลอนดอนนะครับแต่ว่าไปหลายเมืองครับไบขึ้นมา มีทั้งไปแมนเชสเตอร์มีไปลิเวอร์พูลครับเพราะว่าเราต้องไป stadium tour ทั้ง ลิเวอร์พูลแล้วเราก็จะไปอยู่หน้าสนามกูดิสันพาร์ค นะครับแล้วเราก็จะไปเมืองยอร์กแล้วเราก็จะไปเมืองลีสไปหน้าสนามเอลแลนด์โรดด้วยณตอนนี้คือ stadium tour แน่ๆ3 1โอลด์แทรฟฟอร์ด2แอนฟิลด์และ3เอติฮัดของแมนซิตี้นะครับอีก2เนี่ยไม่รับปากเพราะว่ามันไม่มี stadium tour ทุกวันก็คือลีดส์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันถ้าไม่มีเราก็ไปหน้าสนามเพราะฉะนั้นมี5สนามที่เราจะไปกันนะครับอ่ะประมาณนี้ใครสนใจอยากจะมัดจำนะครับแค่ 150,000 บาทคุณได้ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วไลน์หาได้เลยที่ป๊อป วีระพลตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันนะฮะ บัสที่2รับแค่20ที่สุดท้ายนะครับประมาณนี้บ๊ายบายครับ See you tomorrow เอ้ยคืนนี้ผมพาก อูนิออนเบอร์ลินนะ สองทุ่มครึ่งเจอกัน PPTV ช่อง36จ้ะ